โอเอา bye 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 เอ่อตืดตืดตืดเหมือนเหมือนรถไฟกำลังเคลื่อนแต่แต่ให้ตรงนี้เคลื่อนแทนตืด
มันต้องไปแกะมันต้องไปแกะยิ้มอ่ะ
เออ เปล่าเปล่ากดไม่ได้ มันกดไม่ได้มา bye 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 bye
กดได้กดได้กดยัง
ยังเขากดไม่ได้มันแข็งมันต้องกดในรถมันต้องเป็นคนขับกด
ไหนแล้วก็คนขับ
เดี๋ยวเขาก็ให้ลงแล้ว อ่า bye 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 bye
ต้องต้องมาคนขับได้ไหมเดี๋ยวจะไปขับเอง
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปยุ่งไม่ไม่เข้าไปแอนด้าไม่เข้าไป ไปปิดประตูคืนเขาด้วยดิ เราไปเปิดประตูเขาทำไม
ยายนอนอยากไปขึ้นอีก เสร็จแล้วโอ้ยโดนเราเราต้องมาขึ้นตรงนี้นะเราต้องขึ้น
อืม
เป็นโอ้ย
นะ อะไรเออเออเดี๋ยว อะไร
คนขับ
บอกแล้วว่ามันแตะไม่ได้
มันต้องรอคนขับ
รอคนขับเปิดเลยไป
ยาย ยายค่ะแล้วไฟจะออกตอนไหนย่า หนูรอนี่ ไม่เคยนั่งรถไฟมาครั้งแรกเลยทั่วเมือง
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ไปเคยไปนั่งรถไฟที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยว